กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับเพลงช้างคิดซองด้วยนะครับ เพลงช้างคิดซอง เพลงช้างคิดซอง
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวยาวเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวยาวเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว
เพลงช้างคิดซอง
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวยาวเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวยาวเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว
เพลงช้างคิดซอง
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวยาวเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวยาวเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว
เพลงช้างคิดซอง
จ๊ะเอ๋ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย เพลงสนุกไหมคะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ เช้าวันนี้เป็นต้นสัปดาห์นะคะเด็กๆ วันนี้วันอะไรเอ่ย วันนี้วันจันทร์นั่นเองนะคะ วันนี้คุณครูเอจะพาเด็กๆไปเรียนภาษาไทยด้วยกัน วันนี้นะคะเราจะไปฝึกอ่านภาษาไทย เด็กๆพร้อมไหมคะ Are you ready? Yes, we are. เด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปกันเลยค่ะ วันนี้เราจะมาฝึกอ่านสระอัวด้วยกันนะคะ นี่นะคะ คือสระอัว เขียนแบบนี้นะคะเด็กๆ เด็กๆลองตอบพร้อมกันสิ นี่คือสระอะไรคะ สระอัวนั่นเองนะคะ สระอัวมีเสียงอัว เด็กๆลองพูดสิ สระอัวมีเสียงอัว ต่อไปนะคะเด็กๆ ตัวนี้เราเรียกว่าพยัญชนะนะคะ หรือตัวหนังสือ นี่คือตัวอะไรคะ นี่คือหอหีบนะคะ หอหีบมีเสียงว่าอะไรคะเด็กๆรู้ไหมเอ่ย หอหีบมีเสียงว่าหอ ต่อไปนะคะ เราจะมาผสมพยัญชนะและสระเข้าด้วยกัน หอ อัว หัว เด็กๆลองอ่านพร้อมกันอีกครั้งสิคะ หอ อัว หัว คำนี้อ่านว่าอะไรคะ หัว ถูกต้องค่ะเด็กๆเยี่ยมมาก เรามาทบทวนด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ รอบนี้ให้ผู้ชายอ่านสิคะ อ่านว่าอะไรเอ่ย เยี่ยมมากค่ะ หออัวหัวนะคะ ต่อไปค่ะ ผู้หญิงค่ะ อ่านพร้อมกันหนึ่งสองสาม เด็กๆอ่านได้นะคะ เยี่ยมมากเลย วันนี้เราได้ฝึกอ่านสระอัวไปนะคะ ได้อ่านหนึ่งคำคือคำว่าหัว แล้วเดี๋ยววันหลังนะคะ คุณครูจะมาเพิ่มคำสระอัวให้เด็กๆอีกนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดกันค่ะ
แบบฝึกหัดของวันนี้นะคะเด็กๆ อยู่ใน นี่นะคะ หนังสือเรียนเล่มนี้ เล่มที่ได้ไปก่อนวันหยุดยาวนะคะเด็กๆ หน้าที่ ยี่สิบ อ่านว่าอะไรคะ หัวนะคะ ให้เด็กๆตั้งใจเขียนให้สวยงามนะคะ เขียนให้สวยตรงตามเส้นนะคะ ใครทำได้เยี่ยมมากเลยนะคะ เสร็จแล้วทำยังไงคะ อย่าลืมให้ผู้ปกครองถ่ายรูปส่งกลับมาให้คุณครูดูนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ